ก็จากนี้ไปนะครับเดี๋ยวคุณภาสินีก็จะกรุณา นำท่านผู้ชมกับผมนะครับไปชมที่พระตำหนักทั้งสองชั้นครับผม <laughs> กลับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับผม
เมื่อเราเข้ามาชั้นล่างของตัวพระตำหนักนะครับจะเป็นห้องโถงใหญ่แล้วก็มีระเบียงทางเดินยาวไปโดยตลอดนะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นบานหน้าต่างด้านหนึ่งก็จะเป็นห้องต่างๆที่จะใช้งานนะครับพื้นก็เป็นหินอ่อนสีขาวนะครับปาดมุมสีด้านแล้วก็หยอดด้วยหินอ่อนสีเหลืองตามสมัยนิยมในครั้งนั้นนะครับจากนั้นเราจะเห็นว่าระเบียงทางเดินในภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับในครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าเนี่ยก็เคยเสด็จพระดำเนินนะครับโดยมีหม่อมเจ้าหญิงอภัสราภาเทวกุลนะครับทรงประคองเราจะเห็นว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ บนเส้นทางเสด็จนี้ก็จะปูพรมยาวโดยตลอดนะครับจากนั้นเราก็อยู่ในห้องรับแขกนะครับชั้นล่างของตัวพระตำหนักนะครับห้องนี้ก็พยายามนะครับอนุรักษ์รักษาสภาพดั้งเดิมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้าเพดานผนังต่างๆโคมไฟต่างๆที่ปลายสุดด้านสกัดของห้องนี้เนี่ยนะครับก็จะมีภาพพระบรมสาธิสลักษณ์หมู่นะครับสวยงามมากเป็นภาพเขียนสีน้ำมันนะครับจากซ้ายสุดเนี่ยนะครับก็เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวิชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเป็นพระราชโอรสพระองค์โตของสมเด็จพระพันวษานะครับแล้วก็เคียงคู่กันเนี่ยนะครับที่เป็นเด็กเล็กๆน่ารักใส่หมวกใส่เสื้อลูกไม้ระบายฟูฟ่องนั้นก็เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชนะครับซึ่งเด็กในสมัยนั้นเด็กผู้ชายเนี่ยตามแบบยุโรปเนี่ยก็จะจับแต่งกระโปรงระบายย้วยน่ารักน่ารักมีพลีทมีลูกไม้อะไรต่างๆแบบในรูปนี้นะครับถัดมาอีกนะครับเป็นเจ้านายที่ทรงยืนอยู่เนี่ยก็เป็นพระราชโอรสอีกพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระพันวษาก็คือเจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทยนะครับจากนั้นก็เป็นสมเด็จพระพันวษานะครับประทับนั่งอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็อยู่บนพระเพลาหรือบนตักนี่แหละนะครับก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าศิราภรณ์โสมพล พิมลรัตนวดีนะครับเป็นพระราชธิดาส่วนทางขวาสุดเนี่ยก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์นรินทรเทพยกุมารีนะครับอยากจะกราบเรียนกับท่านผู้ชมว่าพระราชโอรสธิดาของสมเด็จพระพันวษาเนี่ยนะครับทั้งที่เป็นพระองค์แล้วก็ไม่เป็นพระองค์มีประมาณ10พระองค์แล้วก็ทั้ง10พระองค์เนี่ยสวรรคตแล้วก็สิ้นพระชนไปก่อน สมเด็จพระพันวษาเนี่ยทั้งสิ้นนะครับเราจะนึกถึงความทุกข์ตรมใจของผู้ที่เป็นมารดาที่จะต้องเห็นบุตรธิดาจากไปก่อนวัยอันสมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ